สบายดีสบายดี FC ทุกทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮามาดูดหนองปลาอีก มื้อวานนี้เฮาดูดไปละหนองหนึ่ง มื้อนี้เฮามาดูดอีกหนองที่สองเนาะมาลุ้นนำกันว่า หนองนี้สิมีปลาหลายบ่มื้อวานนี้โอ้ได้หลายแฮงได้ สามกระซ้ำบักใหญ่ๆเนาะ โอเคแต่ว่าเบิ่งหนองนี่คือสิหลายอยู่นี่ น้ำเริ่มแห้งปลาเริ่มเดือดแล้วเริ่มเห็นปลาแล้วเนาะพี่น้อง ภารกิจของเฮามื้อนี้คือย้ายปลาเนาะ ประเภทปลานิลปลาป่าอิหยังต่างๆเฮาจะย้าย ไปไว้หนองนั้นเนาะเพื่อเฮ็ด เป็นพ่อแม่พันธุ์ แต่สำหรับ ปลาคอ ปลาเข็งปลาดุกนาบ่ซี้เนาะเฮาก็เอาไว้เฮ็ดพันธุ์คือกัน หลังจากปิ้งสุกแล้วเราเอาผักสลัดมาแล้วก็ข้าวปุ้นใส่ ปลาใส่แล้วก็ต้วยแจ่วโอ้เนาะโอ้คนละพันแหละพี่น้อง โอเคเนาะอีกจักหน่อยเรามาลุ้นนำกันอีกประมาณ30นาทีน้ำก็จะแห้งละ โอเคทุกคนเรามาลุ้นนำกันว่าสิมีปลาหลายบ่
มีหลายตัวอยู่ดอก
โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งหลายละ ตอนนี้เซียนเบนเฮาลงประจำการแล้วเนาะ ใส่เซียนพุดเด้อ โอ้เซียนพุดไปเด้อเซียนพุด โอ้เซียนพุดเจอแล้วล่ะ
ใจเย็น
อ๋อพุ่นน่ะ ยกให้เบิ่งแหน่ ปลาในเนาะพี่น้องปลาในปลาในปลาในค่ำ ตัวบักใหญ่ นะปลาเริ่มเดือดแล้ว ต้องเอาปล่อยไว้มื้อนี้นะ มันจึง
หาแนวมาใส่ก่อนนะบอกให้บุญทองเข้ามา
มันท้องเรากำลังเอามา อู้
ตัดกล้อง
ปลาหลายแหละพี่น้อง ปลาปากโอ้ปลาปากหลายเลย
หักนอกบอ
เดี๋ยวเนาะเฮาสิมางมนำกันเนาะพี่น้อง
จนจะปลาตายไว้
เวลาได้ปลาแล้วแนมมาหากล่องได้เด้อ
เตรียมจะปลาตายไว้
โอ้โตหลายแถบอันนี้
โอ้ยปลามันเข้าอยู่มันบกนะ
เอาล่ะ เป็นขึ้นแล้วเอิ้นเล่าดู ถือมาอยู่นะเมื่อกี้ เอามาครับ
ไอ้บุญทอง โอ้ปลาคอนี่ อย่ามันก่อนเอาปลานี่มันตายไว้
ปิดน้ำก่อนบ่
คิดก่อนโลด
อ้าวเลิกแค่นะขี้ตม
ปลานิล โอ้ยมันสิตายเบิดนี่
โดดขึ้นบกเบิด อีอ๋อเลิกดีมัน
แต่กล้องอยู่เลย
เฮ้ยเนาะ
วานนี่เขียวเอ้ยปากสิตายเลย
มามาลงมาลงมา
เดี๋ยวถ่ายรูปกันที สตอรี่เหรอถ่ายรูปมือกล้องก่อน
อันนี้ปลากำลังเริ่มเดือดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้เซียนเบนกับเซียนพุทธเนาะเพิ่น อันล่าปลา จับปลาเอาปลาอะไรปลาปากกับปลานี่ก่อน ยังบ่เห็นปลาคอเทื่อ ยังบ่ทันเห็นปลาคอเทื่อเนาะ ตอนนี้เราบ่ทันสนใจปลาคอ
เอาหน้าไม่ใช่
สนใจปลาปากกับปลา นิลปลา นวลจันทร์อิหยังต่างๆเนาะเราเอาไปปล่อยไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์พี่น้อง มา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  มาตีหัวหน้าโอ้หัวหน้าเนาะหัวหน้าเฮา
กำลัง
โอ้
หัวหน้าต้องเห็นนี่ได้หัวหน้าเบิ่งงาน แป๊บเดียว
โอ้
โอ้หลายหลายหลาย
เหยียบยางมัน
ใช่หลายปล่อยเลยปล่อยเลยผมไม่ตาย
เอาซ้ำมาแม่เล็ก
ตามมาน้ำเบิ่งกัน
เอาแต่ซ้ำดิ
เออเอามามา
บ่ได้ทับไปถึงเลยตักน้ำอยู่น้อง
อันนี้ไปทอกก็
ทอกอีสิ
ก้อนน้ำสิบกนี่เห็นปลา คออยู่แต่ตอนนี้ยังบ่เห็น มันเตะหัวมัน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ปลากดอันนี้ เอาจับมึงดูปลากดนี่
บ่
โอ้ ปลาป่าเนาะส่วนหลายปลาปาก กับปลานิ่น
เฮ้ยถ่ายสตอรี่
ส่วนหลายปลาปากกับปลานิ่น นี่นะ หลายหลายหลาย ยังบ่ทันเห็นปลาคอเลยพี่น้อง จะหน่อยเราจะมา ลุ่นปลาคอนำกันว่า น้องนี่มีปลาคอหลายอยู่บ่
คู่นี่
บ่ซุมตา
บ่เอาปลาป้าก่อนมันตาย
โอ้ปลากดปลากดพี่น้อง
วันนี้มันทนอยู่
ป้ากันนะ
ปรากฏบ่เห็น
ปลาปากปลานวลจันทร์จะนี่นะ
โอ้ยปักตีนนะพาเหยียบปะนี่วะ
โอ้
อุ้มกะลายปะนี่ตัวป่าในว่านคือบ่ได้วะ
ปลาธรรมชาติ
บ่
จังเก็บหลังโยนขึ้นมาเดี๋ยวลืมหม่อง
ตอนวันแห่คือบ่ได้วะป่า
เห็นประคอมัน
บ่มี
นี่ มันมุดดินเบิดละ
มันควายนั้นมันสิเจ็บกระเพาะ ปาก อู้ป่ายังว่าตาแดงแท้คือซอมบี้เลย ป่าซอมบี้
ยกมาเลยยกมาเลย
ฮะ กำ อู้เย่
โอ้เด้
ปานนี้นะไว้น้อง
ปลาธรรมชาตินี่นะ
โอ้
ปลาธรรมชาติสวบขับไปละหนึ่ง
ปักตีน เลือดออกเลย เอ๊ะ แต่ยังไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวจะ แต่ยังไม่ได้ฮะเต็มฝ่าเต็ม
ปลาไปโดนมันตายที่วานนี่
เก็บปะไว้จากนาที
เห็นปลาคอแล้วบ่ โอ้ปลาคอยังบ่ปรากฏกายเนาะพี่น้อง
โจ้
โอ้ เห็นแล้วนี่
สุดท้ายเธอก็ไม่ทิ้ง
อยู่นี่
โอ้ปลาตองตัวนี้โอ้แย่ บ่แม่นปลาบึก โอ้ยเนาะ
โอ้ปลาคอยังบ่เห็นพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งดู บ่มีบ่
ปลาอย่าง
เจอละเจอละปลาดุกปลาดุก เอาอยู่นี่ก่อน
ปลาอย่าง ต้องค่อยๆน้ำมันไหล น้ำปักตีนไหล
น้องนี่บ่หลายปานใดพี่น้อง ตอนนี้
น้องทำอิดไหลบ่
ยังบ่เห็นปลาคอ ตอนทวิตนี่หลายแห้งเลย
เจ็บเว้ย
โอ้ปลาดุกมันอยู่ต้มพุ่นเด้อ
บ่มีเอี้ยนบ่ เห็นปลาเขียว
แถวเวียงจันทน์บ่มีเอี้ยนดอก
โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้น้ำก็เริ่ม บกแล้วฮอดเวลาที่เราจะลุ้นปลาคอแล้ว โอเค ลุย
เป็นไง
อยู่ไสปะคอ
เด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 แม่นบ่หันนั่นน่ะ โอ้เดเดเดมาแล้วเอาพี่น้องแต้มทวิต
โอ้
จับแม่จับแม่ ຄຸບເລີຍ ຄຸບເລີຍ. ນີ້ ໃສ່ໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ້ມທຳອິດ ແຕ້ມທຳອິດ ຊຽນເລັກມານແລ້ວເນາະ. ທາງພຸ້ນກຳລັງເດືອດ ທາງພຸ້ນກຳລັງເດືອດ. ເອີ ບ່າວພຸດ ບ່າວພຸດເຫັນແລ້ວເນາະ ບ່າວພຸດກໍເຫັນອີກແລ້ວບັດນີ້ ບ່າວພຸດມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອັນ
ຫຼາຍໂຕຢູ່ເດ້
ອາ ຍົກດູ ໂອ້ ໃສ່ໄດ້ ໃສ່ໄດ້.
ນີ້ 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 ຕົວໜຶ່ງ.
ອ້າວ
ໂອ້
ໂອ້ ໂຕນີ້ ບ່າວເບັນ ຮະ
ປາບູ
ປາບູຫວາ?
ເອີ
ໂອ້
ປາບູທອງ
ຄືປາຄໍ່ເນາະ ເບິ່ງຈັ່ງໜຶ່ງເນາະ.
ໂອ້ ໃຫຍ່ຂະໜາດ. ໂອ້
ປາຄໍ່ເລີ່ມຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປາຄໍ່ເລີ່ມຂຶ້ນແລ້ວ. ນັ້ນ ຊຽນພຸດ ປາໂຕ ຈັບສອງມືເລີຍ. ໃສ່ເບິ່ງດູປາບູນະ. ໂອ້
ລ້າງ
ລ້າງເຫັນລາຍແລ້ວ ບອດ
ລ້າງດູ ລ້າງເບິ່ງລາຍມັນດູ.
ປາໜ້ອຍ
ມັນຄ້າຍໆຄືປາຄໍ່ເນາະ.
ແຕ່ວ່າຊັ້ນ
ຢ່າສວບ
ເຈັບວ່າມັນສວບ.
ລອງແຍ່ໃສ່ເບິ່ງ.
ໂອ້ ອັນນີ້ຄືໜ້າຕາປາບູພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່
ໂຕໃຫຍ່ຕຸ້ຍແຮງເນາະ ແຕ່ວ່າສັ້ນ
ມັນສັ້ນຢູ່ແລ້ວ.
ເອົາລະ ປາຄໍ່ເລີ່ມມາແລ້ວ ປາຄໍ່ ປາບູ.
ເກັບໄວ້ທີ່ຫ້ອງ.
ຫຶ ເອົາເບັນມາອີກແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ປາຄໍ່ບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະນ້ອງນີ້ ພໍໄດ້ປີ້ງຢູ່ຕອນສວຍນີ້ ໄດ້ປີ້ງໄດ້ຕົ້ມຢູ່.
ໄດ້ເຕົາແລ້ວກໍຍັງບໍ່ເບິດ ບໍ່ແມ່ນໝາຄາບໄປກິນແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ ປາຄໍ່ ປາເຂັງ ປາດຸກ.
ນ້ອງຕໍ່ໄປ.
ເດ້ ວ່າແຕ່ວ່າ ເອົາເບິ່ງດູ.
ປາເຂັງອີກແລ້ວເວີຍ ມາປາເຂັງ.
ປາຄໍ່ນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ເຂົ້າຕາ.
ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ພໍໄດ້ປີ້ງຢູ່. ໂອ້ ໜອງນີ້ມີປາບູເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄິດວ່າຊິມີປາບູ ມີປາບູໂຕໜຶ່ງ. ແລ້ວເພາະວ່າອັນປາບໍ່ຫຼາຍ ປາບູນີ້ກິນມັນ ລູກປານ້ອຍອີ່ຫຍັງ. ອັນນີ້ປາບູ ປາຄໍ່ນີ້ຍັງວ່າໄຄແນ່ ຄັນປາບູນີ້ ໂອ້ ເສັດເລີຍ. ເບິດແລ້ວຕິເນາະ ປາຄໍ່ນີ້ເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄືຊິເບິດແລ້ວແຫຼະປາຄໍ່ເຮົາ. ໜອງນີ້ປາຄໍ່ບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ກໍ ໂອ້ຍ ພໍໄດ້ຕົ້ມຢູ່ຕອນສວຍນີ້ເນາະ ພໍໄດ້ຕົ້ມໄດ້ປີ້ງຢູ່.
ຕົ້ມດ້ວຍ.
ໂອເຄເນາະ ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຢາກຂອບໃຈ FC ທຸກຄົນທີ່ ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเฮาเนาะ ฝากทุกคนที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ โอเค มาฮอดนี่ก็จะได้ลาพี่น้องไปแล้วเนาะ เฮามาเบิ่งผลงานปลาค่อของเฮา
ตาย
โอ้ เด้ หลายอยู่ หลายอยู่ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง พอได้ต้มอยู่ตอนสวยนี่ โอเค ขอบใจเนาะทุกคน ขอบใจแล้วพบกันในคลิปต่อไป